มีที่ดินที่ชาวบ้านอยู่มาก่อนจริงๆมีที่ดินที่ชาวบ้านอยู่มาไม่ก่อนจริง แต่อ้างว่าอยู่ก่อนมีที่ดินสปก.ตัดออกไปจากเขตป่าสงวนที่ตรงนั้นมันก็เถียงกันอยู่กับอุทยานว่าตรงไหนกันแน่แล้วก็มีชาวบ้านอยู่ด้วยแล้วก็มีที่ดินที่มีนายทุนมาซื้อ หรือมีลูกน้องมาบุกเบิกแล้วก็ทำรีสอร์ททำธุรกิจคุณจะรักษาป่ากันได้ไง โดยที่เคารพสิทธิ์ของมนุษย์ที่อยู่มาก่อนถ้าแบบนี้ มันจบ ถ้าพูดเนี่ยมันง่ายแต่ทำยาก 1. คุณต้องสามารถพิสูจน์สิทธิ์ให้ได้ ว่าใครอยู่มาก่อน เพราะมันเป็นกรรมเก่าของป่าไม้ที่ไม่ได้ทำการสำรวจไว้ก่อน ซึ่งมันยาก เอาภาพถ่ายทางดาวเทียมทำพอได้บ้าง แต่มันถอยหลังไปได้จำนวนหนึ่ง ก็ยังพอได้จำนวนหนึ่งว่าที่ตรงไหน ผมว่าที่สำคัญกว่าว่าเดี๋ยวนี้ใครมาอยู่บนที่ตรงนั้นเขาขายกับใครเพราะที่นี้เขาอยู่มาก่อนก็ควรจะต้องกันออก ใช่ไหมครับรัฐก็จะต้องวาง deadline ให้ชัดว่าใครมาอยู่ก่อนตรงนี้ ถือว่าเป็นคนที่มาอยู่ก่อน แม้จะมาทีหลังมาซื้อที่เขาแต่ที่เก่าอ่ะ อันนี้ต้องหาหลักฐานและทำให้ได้ ถ้าทำตรงนี้ได้ ก็กันที่เขาออกเลยส่วนที่หลังจากนั้นที่เข้ามาใหม่ ผมคิดว่าคุณไปไล่เขาออกเนี่ยกะลียุคอีกตอนนี้มันก็มีมติครม.ว่าใครที่อยู่ในเขตอุทยาน หรือเขตพวกนี้ ก็ให้ทำกินต่อไปอยู่กับที่เก่า แต่ห้ามไม่ให้ค้าซื้อขาย ซึ่งอันนี้ผมคิดว่ายังเบาๆแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าถามผมนะครับที่ตรงนี้อย่างไรก็ตาม มันเป็นป่าไม่ได้อีกแล้ว เว้นแต่จะให้เขาเป็นป่าชุมชน หรือเขามีเจตนาอยากจะปลูกป่า มีโครงการที่ให้ชาวบ้านเป็นเจ้าของป่าและปลูกป่าจริงๆถ้าไม่อย่างนั้น มันหมดสภาพป่าไปแล้ว มันต้องตัดใจต้องสำรวจว่าตรงไหนยังเป็นป่าจริงๆล้อมหรือทำเขต buffer zone กันให้เขตป่าจริงๆไป ต้องตัดใจ ไอ้ส่วนที่ตรงนี้มันคงต้องออกโฉนดหรือนส.3ต้องมีเอกสารสิทธิ์เพราะอะไร คนจำนวนไม่น้อยจะหวงว่ามันเป็นที่ป่าแล้วไปออกเอกสารสิทธิ์ให้เขาได้ยังไง ผมเข้าใจความรู้สึก แต่ถ้าคุณยังบอกว่าคุณออกแค่สปก 4-01 หรือสิทธิทำกินสทกหรืออะไรก็แล้วแต่บางทีก็ไปหลอกเขาว่าจะออกโฉนดให้แต่เป็นโฉนดหลังเขียวโฉนดแบบประเภทซื้อขายไม่ได้มันไม่ใช่โฉนด อันนั้นนักการเมืองเนี่ยลูกเล่น ถ้าคุณไปออกแบบนั้นเนี่ย ปัญหาไม่จบ และประสิทธิภาพไม่เกิด ประสิทธิภาพไม่เกิดเพราะอะไรเพราะเกษตรกรที่เขาทำการเกษตรอยู่ เขาอยากจะเอาที่ดินไปจำนองจำนำ เพื่อที่จะกู้เงินกับธนาคารเพราะดอกเบี้ยมันต่ำกว่ากู้นอกระบบ เขาทำไม่ได้ เพราะธนาคารเขาไม่รับหรอกเอกสารสปกสทกสอะไรก็ไม่รู้เพราะงั้นเขาก็เลยจำเป็นก็ต้องกู้เงินมาลงทุนด้วยอัตราดอกเบี้ยสูง อันที่หนึ่งที่ดินดังกล่าว ประเภทที่สองเนี่ยนะ คุณจะต้องให้ชาวบ้านเนี่ย มีเป็นเกษตรกรไปตลอดชาตินี่แหละลูกหลานก็ต้องเป็นเกษตรกร เหลนก็ต้องเป็นเกษตรกรไปทำอาชีพอื่นไม่ได้ คุณคิดถึงตัวคุณ ลูกคุณก็ต้องการมีอิสระถ้าเขามีหนทางที่เขาจะเป็นเทคโนโลยี ที่เขาจะเป็นไอทีที่เขาจะเป็นวิศวกรที่เขาจะเป็นแพทย์หรือที่เขาจะทำเป็นนักธุรกิจหรือ SME หรือทำอะไรก็ตาม ถ้าเขาไป ที่ดินตรงนั้น มันก็ต้องขาย คนก็บอกว่าห้ามขาย แต่ในความเป็นจริงนะขายได้ ไม่มีเอกสารสิทธิ์โฉนดและนส.3 เขาก็ขายกันอยู่ทุกวันนี้นะ แต่ขายได้ราคาต่ำตกลงคุณกำลังลงโทษเกษตรกรที่อยู่มาก่อน ไม่ออกเอกสารสิทธิ์ให้และคุณให้เอกสารสิทธิ์ประเภทกึ่งกึ่งครึ่งเดียว เขาขายก็ขายได้ราคาต่ำจะกู้หนี้ยืมสิน ก็ไม่ได้กับธนาคารดอกเบี้ยต่ำก็ต้องไปดอกเบี้ยสูง ตกลงเขาก็กลายเป็นขุกขักขุกขักดิ้นอยู่อย่างนั้น ในที่สุดระยะยาวยังไงก็ต้องออกเอกสารสิทธิ์ คำว่าออกเอกสารสิทธิ์คือรัฐรับรองสิทธิ์เขาว่าเขาไม่ต้องใช้ปืนดูอีกต่อไปในบริเวณตรงนี้รัฐจะใช้อำนาจรัฐบอกเป็นของคุณ คนอื่นเข้ามาฟ้อง ส่วนกลางก็จัดการ รัฐก็มีอำนาจรัฐก็จัดการให้ เราจะบอกว่าใครที่ครอบครองอยู่ในปัจจุบันให้เอกสารสิทธิ์เลยผมว่าก็ไม่เป็นธรรมเพราะอะไรเพราะบางคนมีเยอะแล้วก็มีบางคนมีน้อย เกษตรกรหรือคนบางคนก็ยังไม่มีที่ดินเลยก็มีมาเช่าอยู่หรือมาอาศัยทำงานอยู่ ตรงนี้ ถ้าจะปฏิรูป ในที่ดินของรัฐที่เคยทำอยู่ ให้มันทำได้ คุณต้องกำหนดว่าพื้นที่ดิน ควรจะมีประมาณเท่าไหร่ส่วนที่เหลือ รัฐขอซื้อใช้อำนาจรัฐ ในการที่บอกว่า เรามีกฎเกณฑ์อยู่ว่าคุณได้คุณยังอยู่ที่เก่า และจะออกโฉนดให้หรือออกนส.3ให้ แต่คุณได้ไม่ได้หมดหรอกนะคุณได้แค่นี้นะที่เหลือขอซื้อ และซื้อในราคาที่ถูกลง จะ 70% 50% ต่อรองกันหรือไปคำนวณไปมีวิธีประเมินกัน แต่ไม่ให้ราคาเต็ม และเอาที่ดินดังกล่าวไปให้กับเกษตรกรหรือชาวบ้านที่ไม่มีที่ดิน มาซื้อ มีกองทุนที่มาให้เขาผ่อนส่งก็ได้และอันนี้ก็เอาไปจ่ายให้กับเขาในราคาถูก ถ้าแบบนี้ มันจบ นี่เป็นข้อเสนอมาหลายสิบปีแล้วและเขตที่อยู่ติดกับเขตป่าสงวนเลย ทีนี้ต้องกันไม่ให้คนลุกต่อ วิธีการคือไงครับคุณต้องมีเขตหนึ่งเป็นเขตกันชน เขตกันชนนั้นเนี่ย อาจจะให้เป็นป่าชุมชน หรือจะเป็นเขตกันไฟหรือเป็นเขตอะไรก็ตามที่จะต้องกันชนไว้ไม่ให้ติดกันกับป่าสงวนทีเดียวเพื่อที่จะไม่ให้มีข้อพิพาทว่า เฮ้ยอันนี้ที่ของฉันอยู่ทำกินมาก่อน และต่อไปนี้เอาจริง อนุรักษ์หรือเขตอุทยานเขตอะไรก็ตามเนี่ย เราสำรวจเรียบร้อยแล้วว่ามีใครอยู่ แต่คนที่เข้าไปใหม่เรารู้แล้วทีนี้ ภาพถ่ายดาวเทียมก็มี มันก็จบ แต่ต้องตัดใจ คือผมก็เห็นใจนะครับ คนที่อยู่ในเมืองหรือคนที่ไม่เคยรู้ประวัติศาสตร์ และไม่รู้ว่าชาวบ้านเนี่ยเขาอยู่ในเขตป่ามาอย่างไร ก็จะมีคนบอกว่า ทำไมยกป่าให้เขาอะ ทำไมผมไม่ได้บ้างอะ ก็เราไม่ได้อยู่ในเขตตรงนั้นน่ะแต่ว่าก็ยังไม่มองแบบ พื้นๆซึ่งก็น่าเห็นใจนะถ้าไม่เข้าใจในเชิงประวัติศาสตร์ วิวัฒนาการของคนที่อยู่ในเขตป่า ซึ่งผมเองก็ยอมรับนะว่าถ้าผมไม่ได้ทำงานวิจัยชิ้นนี้ ก็คงเข้าใจอย่างนั้นเพราะเราไม่รู้อะเราบอกว่าเอ้า เราต้อง save ทับลานเราต้อง save คือกูจะเอาป่าไว้ก่อนอะแล้วก็บอกที่ดินของรัฐด้วย แล้วคำว่าป่าคืออะไรเราก็ยังไม่เข้าใจเราก็เข้าใจเอาเองว่า ป่าก็คือโอ้โหมันรกมีต้นไม้ใหญ่มีต้นไม้ แต่เราไม่เข้าใจว่าจริงๆแล้วป่าที่กฎหมายเขียนว่าเราต้องเอาป่าคือที่ดินที่ยังไม่ได้ออกเอกสารสิทธิ์ตามประมวลกฎหมายที่ดินคือยังไม่มีโฉนดและนส.3เรียกว่าป่าหมดเลยหนองน้ำก็เรียกว่าป่าแม่น้ำก็เรียกว่าป่าภูเขาก็เรียกว่าป่า เมื่อไม่เข้าใจเราก็จะโอ้ไม่ได้ ต้องเอาไว้มันก็เลยมีปัญหาไม่จบ อันนั้นเป็นไปได้และอันนั้นก็น่าเห็นใจ คือพูดตรงๆว่าประชาชนคนทั่วไปก็ไม่ไว้ใจทั้งนักการเมืองและทั้งเจ้าหน้าที่ก็เรื่องคลองด่านที่เราเคยคุยกัน ก็สามารถออกโฉนดได้ใน ที่ ถนน คลอง ป่าชายเลนยังไปออกเป็นโฉนดได้ คนก็ไม่ไว้ใจเจ้าหน้าที่อีก มันก็เลยมีปัญหาวนกันอยู่อย่างนี้แหละครับ เพราะว่า เจ้าหน้าที่ของเราตั้งแต่สมัยป่าไม้เดิมก็เป็นกรรมเก่าที่ไม่ได้ทำไว้ตอนนี้ก็ไม่รู้จะทำยังไงแต่ถ้าเราไม่ตัดสินใจและเราไม่เดิน ผมคิดว่าก็จะตีกันไปทุกแห่งและไม่ใช่เพียงแค่ทับลาน ต่อไปก็จะไปเจอทับอื่น <laughs> ทับอะไรก็ไม่รู้ละ ก็จะเกิดที่แบบเดียวกันตลอดไปนะครับ